สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WannaPlay นะครับวันนี้อยู่กับเกม Transport Fever 2 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่มีแผนอะไรนะเราจะค่อยๆพัฒนากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเรา มาเชื่อมถนนก่อนดีกว่า เชื่อมถนนนะครับ40 โล 10 โล 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง60 โลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็60โอเคเรามาเชื่อมอันนี้ เชื่อมเรียบร้อยนะครับนี้เป็นข้ามทางรถไฟเลย มันชันไปปะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ชันไปชันไป ยาวอีกนิดนึง โอเคกำลังดีแล้วก็เชื่อมครับ เชื่อมถนน เดี๋ยวเราเชื่อมให้ถนนไปถึงเมืองโตเกียวก่อนละกันนะครับตอนนี้ ปึ๊บ โค้ง โค้งหลบ ปึ๊บ โอเค เราจะวิ่งยังไงดี วิ่งด้านข้างรางรถไฟ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เราวิ่งไต่เขาไป วิ่งไต่เขาไปดีกว่า ค่อยๆไต่ไป โอเคครับความชันประมาณนี้ เป็นสะพานเลยนะ โอเคสะพานก็สะพาน รถไฟวิ่งเลียบนะ อยู่ประมาณนี้ทีนี้เราจะเริ่มโค้ง วิ่งเลาะแล้วก็ไปลงตรงนู้นนะครับ ปึ๊บ เล่นมาหน่อยโอเค แตะภูเขาหน่อย ประมาณนี้ โอเคครับ ทีนี้เราก็ไปเป็นเส้นตรงเลย ค่อยๆลดระดับลง ปึ๊บ โอเค ค่อยๆลดระดับลงไปเลยครับ เราแก้เป็นอย่างนี้ งั้นเราลบตรงนี้ครับ ปึ๊บ แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว ต้องแบบนี้ โอเคครับ ตอนนี้ ทั้ง รถไฟแล้วก็ทางถนนก็มาถึงแล้วนะครับ มันก็ต้องไปทางกัวลาลัมเปอร์ เท่านี้มันก็จะอ้อมไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ อ้อมเยอะโคตรโคตรนะครับ จะวิ่งวื้อวื้อวื้อไปนู่น ทีนี้เราต้องมาแยกนะครับ ไปทางกัวลาลัมเปอร์ ตรงนี้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ เป็นทางแยก ไม่ค่อยสวยเลย ปึ๊บ โค้ง มุดเข้าป่า แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ โอเค ทีนี้เป็นแนวระดับ เจาะภูเขาไป ทีนี้ก็ค่อยๆลดระดับลงครับ ปึ๊บ ค่อยๆลดครับ ปึ้ม ถึงพื้น โอเค ทีนี้เรามาลบถนนนี้กัน จัดระเบียบถนนนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ถึงโรง เขาเรียกอะไร โรงหลอมแร่นะครับ ก็เชื่อมถนนนี้หน่อยครับ โอเค สามเมืองถนนก็ถึงกันแล้ว นะฮะ เอาละมีรถวิ่งแล้วมีรถวิ่งแล้ว ดูหน่อยเขาไปไหนเอาคลิกไม่โดน ไปที่ไหนเนี่ย โอ้โหอ๋อมาเมืองนี้นะ ก็คือขับไกลโคตรๆนะฮะ ดูความเร็วเขาหน่อยเป็นไงบ้าง50แปลว่ารถตอนนี้น่าจะวิ่งได้50นะครับ โอเคนะครับ สร้างถนนเชื่อมเมืองนี้ นี้ก็เป็น เมืองนี่ครับ เชี่ยนหยางเหรอ เรามาจัดระเบียบถนนนิดนึง โอเค ทีนี้ก็ ตรงไปตรงนี้ก่อน ตรงเสร็จค่อยโค้ง ปึ๊บ ถนนตรงนี้ตรง ตรง ตรงมาตรงนี้ ก็สามแยกตรงนี้ครับ ทีนี้ถนนในเมือง เรามาเชื่อมให้เขาก่อน ให้มันเป็นบล็อกบล็อกนะฮะ เชื่อมถนนถึงกัน โอเคฮะ อัปเกรดนิดนึง บ้านเมืองกำลังขยายเองนะครับตอนนี้ เชื่อมตรงนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้คือถนน รอบนอกของเมืองนะครับ เอามาวางก่อน ถนนรอบนอกของเมืองขออนุญาตอัปเกรด โอเค รอบนอกเป็นถนนใหญ่หมดแล้ว ตรงนี้มันจะโค้งแปลกๆนะเอาใหม่ ปึ๊บ ชนตรงนี้ ตรงนี้ชนมานี่ สวยงามครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นท่ารถใช่ไหม ท่ารถแพลตฟอร์มเอาสัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 3รถจะวิ่งมาทางโน้นวิ่งเข้าโอเค สร้างไว้สัก3ก่อนแล้วกันนะครับ ปึ้ง โอเค ทีนี้ อู่รถ รถเดโป้รถเดโป้โอเคครับ โอเคครับถึงที่ สร้างขนส่งภายในก่อน บัส แรม เปลี่ยนชื่อเมืองดีกว่า โตเกียว เอาอะไรดีเกียวโต โอเคเมืองเกียวโต สร้างสายรถเมล์ครับ ตอนนี้เมืองอยู่นี่เลยนะ งั้นเราให้มันวิ่งผ่าน กลางเมือง1จุด ก็ บ้านเมืองคนอีก1จุด 2 2มาตรงนี้1จุดแล้วกันครับ ปึ๊บปึ๊บวิ่งมาทางนี้โอเค two way ครับ new line 1 2 3 4ขอเป็นรถบัสสีเขียว ชื่อลาย เกียวโตลูป ไร ต่อไปก็เป็น1 2 3 4โอเคอันนี้ไม่แปลก เป็นสีแดงเข้ม เกียวโต ลูป เล็บ ที่นี้ครับเมื่อกี้ ไอ้สีเขียวเนี่ยมันมีปัญหามันแปลกๆอยู่นะครับ วิ่งไป อ๋อ เดี๋ยวนะครับ1 2นี้2ก็ต้องไปฝั่งนี้ ไป3นี้ ลบนี้ โอเค แต่ไม่ต้องมาเลี้ยวตรงนี้ครับ ลบไปเลย ลบไปแล้ว อ๋อ อันนี้4ครับ 4เป็น1 3เป็น1โอเค ประมาณนี้นะ ซื้อรถบัส ให้สักหน่อย Passenger 10 คันเลยแล้วกันครับ 2 3 4 5 โตเกียว loop left โตเกียว loop right โตเกียว loop เปลี่ยนสีหน่อย ทำการเรียบร้อย ทีนี้ อันนี้ก็จะวิ่งมาถึงนี่เลยนะ ตรงนี้น่าจะมี ไอ้นี่อีกอันหนึ่งอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ท่ารถ ขอท่ารถตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคท่ารถ ในเมือง เอียงนิดนึง ช่างมันแล้วกัน เมืองนี้กลายเป็นเมืองใหญ่สุดเลยนะตอนนี้ ขออนุญาตตรงนี้นะ manage line 3 ก็ add station มาตรงนี้ 4 โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็น รถโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราสร้างรถโดยสาร สร้าง เส้นทางใหม่นะครับ เกียวโตครับ เกียวโตมาเมืองนี้ drop นี้1จุด แล้วก็ drop นี้1จุด สายสีน้ำทะเลอ่ะเข้มอย่างนี้ โอเค ฟึบ ชานชาลาที่1ไปเลยแล้วกันนะครับ จริงๆตรงนี้ผมสร้าง waypoint หน่อย มันจะได้วิ่งมากันทางนี้นะ โอเค วิ่งเป็นลูป อันนี้วิ่ง โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่แย่ น่าใช้ได้อยู่ ทีนี้ก็ สร้างรถครับ รถบัสข้ามเมือง สัก5 คันเหมือนเดิมครับ เหมือนเราไม่ได้ตั้งชื่อลายเลยนะ ลายนี้ปะ โอเค ลาย7เกียวโต เทียน หนาน เราสร้างถนนก่อนดีกว่า อยากถนนทำถนนให้มันเชื่อมถึงกันหมดนะ ตอนเนี้ย ลองดูนะ ว่ามันจะซอกแซกได้ไหม แต่เราสร้างตรงนี้ก่อน ให้มันมาเชื่อมนี่เลย ปึ๊บ โอเคครับ เป็นทางแยกนะครับ มีอัปเกรดอะไรได้บ้าง โดรน รีเพส คาโก้แปลงเป็นรถ เดี๋ยวนะ ฝ่ายนี้มาจากไหนเนี่ย อ๋อ ฝ่ายนี้วิ่งไกล แปลงเป็นรถได้ละมั้ง จัดไป หมดยุครถมาแล้ว เดี๋ยวขายทิ้งหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ถนนเชื่อมถึงกันหมด เดี๋ยวเมืองจาการ์ตานะ เราทำ รถโดยสารหน่อยไหม อันนี้เป็นท่ารถ ตรงนี้ ปึ๊บ New Line BKK BKK เกียวโต บัส BKK เกียวโตบัส 1ทำไมเราไม่มีตรงนี้นะ โอเค 2 2เสร็จวิ่งยาวมานี่ได้เลย เลนขวา 3แล้วก็วิ่งมานี่เลย 4ครับ ไปสายที่1ได้ เปลี่ยนสีหน่อย งง ขากลับตีรถ กลับมาทางนี้ วิ่งยาว โอเคครับ เบนทรัค โอ้โห รถใหม่มาเพียบเลยนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เพิ่งอัปเกรดไปเมื่อกี้ ต่างกันที่ออคาโก้นะครับ ขนได้น้อยกว่า แล้วก็พวกไม้เนี่ยเยอะกว่า ปึ๊บ เอาอย่างนี้กัน เรื่อยนี้ ก็จะมา drop ที่นี่ โอ้โห แน่นไปหมดแล้วครับ ขยายได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับ แต่มันจะโอนของไปใช่ไหม ไม้ต้องถูกขนไปนะครับ ไม้ เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ต้องถึงกัน แต่มันไม่ถึง ทีนี้ จะถึงยังไง โอเค แบบนี้โอเค ไม้ก็จะมานี่ แล้วก็จะถูกขน โอเคฮะ เดี๋ยวลอง นิ้วลายก่อน ไม้ ถูกขนส่งมานี่ ก็แค่นี้ใช่ไหม ไม้ถูกขนส่งมานี่ นี้จะส่ง โอเค ไม้จะถูกขน ไม้ถูกขน Wood to fact โคลา Sawmill เซา2ทีนี้มันก็ต้องมีจากนี่นะครับ มา ลงเรื่อย ก็มาส่งที่นี่ ก็จะได้กุญแจกลับไป ที่นี่ก็จะขนกุญแจกลับ มาที่เฉิงตู โอเค แล้วทีนี้โตเกียวก็ต้องการเหมือนกัน โตเกียวมีแค่เบรสส่ง แล้วก็นิ้วลาย แดงไปเลย เป็นทู โตเกียวครับ อ๋อ drop แถวนี้นะครับ สร้างที่ drop เพิ่มครับ manage line ก็ add station นี้ไป ตึง เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเราเพิ่มอีก แล้วเราก็ มา manage line หน่อย โลโตเกียวไป1นี่ก็เป็น ซอล กัวลา to back โตเกียว โอเค เรียบร้อย ทีนี้สร้างรถครับ สร้างรถ ขนอันนี้ไม้ใช่ไหม ไม่ได้ ไม้จะขนนั้นกลับมาไม่ได้ สักเท่าไหร่ดี30 คัน เยอะไปไหมเนี่ย30 10 20ก่อน 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้จะต้องเป็น Wood to Fact โคลา แล้วก็อันนี้ จะเป็น ซอลคัวรา โอเคครับ ไม้มาเรียบร้อย Part นี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็เราเชื่อมถนนนะครับให้เมืองนี้เมืองนี้เกียวโตเทียนหนาน กรุงเทพนะครับแล้วเราก็ เชื่อมนะครับลงเลื่อยนะครับเพื่อมาส่งที่ อะไร เชื่อมไม้มาที่โรงเลื่อยแล้วก็เอาโรงเลื่อยนะครับมาผลิตเป็นชิ้นส่วนเครื่องมือนะครับ แล้วตรงนี้มันจะถูกตีกลับมา drop ที่นี่แล้วก็ไป drop ที่นี่นะครับแล้วจะถูกส่งไปที่เฉินตู้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมา drop ที่ โตเกียว โตเกียวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ part นี้ครับ เจอกันใหม่กัน part หน้านะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ